สำบายดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ พ้อกับบ่าวภาสพาเลาะครับ ไปภารกิจพัทยานะครับเด้อ ทีมงานเก่าครับ ทีมงานต่อคันยางครับ หาได้ไปนำกันครับผม ห่างกัน 3-4 มื้อครับ ไปบินเดียวครับ ไปพัทยา 11 ล้านครับ วันนี้ครับ คงสิเป็นมื้อกว่าๆ หมดแล้วครับ แต่ว่าก็ 2 มื้อเด้อครับเด้อ หมดแล้วครับ หาเที่ยวพัทยานำกันเด้อครับเด้อ หาเลาะนำบ่าวภาสพาเลาะเด้อครับเด้อ ชมบรรยากาศพัทยาครับมื้อนี้ กำลังออกจากโรงงานครับ ได้กับข้าวครับ ก็ทอดกุนเชียงมาครับ ยังบ่ได้กินนะครับ ทอดมาแต่คืนนี้หมดแล้วครับ ก่อนสิแจ้งหมดแล้วทอดมาครับ นี่กำลังออกจากโรงงานถึงบางใหญ่ครับเดี๋ยวนี้ เมื่อวานนี่บินเดียวครับ เมื่อยครับ เมื่อวานแล่เลยครับ ไปคนเดียวเมื่อวานนี่ครับ งานหลายแบ่งกันไปครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อ สงกรานต์กะบ่ได้เที่ยวครับ เฮ็ดงานครับผม ก็ได้เล่นหน่อยๆ แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ เอาให้พี่น้องทางต่างประเทศก็ให้มีแต่ความสุขและก็ร่ำรวยนะครับเด้อ ไปกลับบ้านก็เดินทางปลอดภัยเด้อครับ สงกรานต์ครับ ครับ ไปเที่ยวบ้านนอกเฮาให้ม่วนๆ ครับผม สงกรานต์ครับ ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับเด้อครับเด้อ หาเลาะนำกันเด้อครับเด้อ พัทยาครับมื้อนี้ ก็ได้แหนมหมูครับ แหนมหมูเฮ็ดเองนะครับ สองอันครับ ซื้อข้าวเจ้าครับ ทอดกุนเชียงมาเองครับ มันกินข้าวแล้วครับ ไปจอดปั๊มหมดแล้วครับ ป้าก็ตอบคอมเมนต์นะครับเด้อ ขอโทษขออภัยครับ ตอบช้าครับ 2-3 มื้อมานี่ผมบ่ได้ตอบคอมเมนต์ช้าครับ เพราะว่าขับรถไปคนเดียวบ่ได้มีเวลาตอบครับผม ก็วันนี้มื้อนี้คือสิได้ตอบอยู่ครับ เพราะว่าไปกับหมู่ครับมื้อนี้ ไปกับคู่กาแหละครับ บ่าวกำมลชัยนาทแหละครับ มาแต่พ้อกัน 3-4 มื้อแล้วครับ ไปโบราณครับ ภารกิจก็ 500 โลหมดแล้วครับ อ้อมไปทั่วเบิดครับ แถวนั้นครับ แถวสัตหีบ แถวบางละมุง ศรีราชาครับ ชลบุรี พัทยาครับ เกือบฮอดระยองหมดแล้วครับ จัดฮอดปลวกแดงพุ้น ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อ ซื้อกับข้าว หมู่ก็ซื้อกับข้าวครับ ก็สิไปจอดกินอยู่ปั๊มหมดเลยครับ อันนี้ก็ <coughs> ฮอดเซ็นทรัลบางใหญ่ครับ สิได้เล่นก็เล่นวันที่ 14 แหละครับ มื้อเดียวแหละครับ เป็นวันหยุดตรงกับวันอาทิตย์พอดีครับ หลังจากนั้นก็ได้เฮ็ดงานปกติครับ คนก็เริ่มทยอยกลับมาแล้วครับ นี่เส้นบางบัวทอง เส้นบางปะอิน เส้นวังน้อย เส้นสระบุรี โคราชนี่ครับ เต็มนะครับ มื้อเดือมื้อแลงนี่ครับ คนเริ่มทยอยออกกันเด้อครับ นี่ขนาดกลางวันครับ เพราะว่าโรงงานเขาเจ้าก็หยุดให้แล้วครับ บางโรงงานก็หยุดแล้ว หาเลาะนำบ่าวภาสเด้อครับเด้อ พัทยาครับ เมื่อวานนี่ก็ไปชลบุรีคนเดียวครับ เมื่อวานนี่ แถวชลบุรีแหละครับ สี่ร้านครับ เมื่อวานนี่ ครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ให้มีแต่ความสุขครับ ให้ร่ำให้รวยนะครับเด้อ ให้เจริญในหน้าที่การงานครับผม เพราะว่าทางต่างประเทศ ทางในประเทศเฮานี่แหละครับ ทาง สปป.ลาวครับ ให้มีความสุขความเจริญครับ เบิ่งคลิปนี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวภาสพาเลาะได้เลยครับ สวัสดีครับ